ตอนนี้เป็นเวลา 8 นาฬิกาค่ะทุกคน 8 นาฬิกากว่าตอนเช้านะคะ เบิ่งบรรยากาศยังมืดอยู่เลยค่ะ อาหารเช้าค่ะทุกคน กาแฟแก้วหนึ่ง แล้วก็นี่แหละค่ะ ครัวซอง จะใส่แจมนะคะ แล้วก็เนยค่ะทุกคน อากาศหนาวมากเลยค่ะทุกคน หนาวสุดๆ ช่วงนี้งานบ่ค่อยหลายค่ะ งานไม่ค่อยเยอะก็บ่เป็นหยังดอก ดีกว่าบ่มีงานเฮ็ด ทำไปก่อน พอช่วงหน้าร้อน เดี๋ยวงานก็สิหลายค่ะ แต่ก็มีเด็กใหม่เข้ามาใหม่ พอเด็กใหม่เข้ามาก็เด็กเก่าก็ไปมีงานใหม่ก็เลย โอเค พอดีแหละ ที่แรกว่าจะอยากคัดไอ้นั่งไอ้หนึ่งออก ก็ทำบ่ได้ค่ะทุกคน โอ้ย ขี้สงสารคน ก็ทนเหนื่อยต่อไปบัดนี้ ถ้าขี้สงสารเขา ให้งานเขาส่ำเจ้าของ ชาฮ้อนนี่เป็นชาใส่กับบักนาวค่ะ ลูกสาวอยากกินพิซซ่าก็เลยจะทำพิซซ่า ทำพิซซ่า อันนี้เป็นพิซซ่าสำเร็จรูปเนาะค่ะ ที่ Wilaiguy เคยลงไปกิน แม่เฮ็ดพิซซ่าให้กินแหน่ว่าซั่น แม่ก็เลยว่า เอ้า แม่กลับมาแต่ทำงานแทนที่สิเฮ็ดกับข้าวให้แม่กิน ได้ละกับข้าว ว่า จะใส่น้ำอุ่นค่ะ เพราะว่าเขาจะได้ฟูไวๆ แฟนบ่ค่อยกินพิซซ่า เพราะว่าเพิ่นลดหุ่นนะคะ ลดหุ่นเพราะว่าเพิ่นมีไขมันในตับเนาะค่ะ ใส่อีกนิดนึง พอ พรุ่งนี้ก็ไปทำงานค่ะทุกคนมื้ออื่นก็มีงาน ทำงานเสร็จแล้วก็หยุด อาทิตย์หน้าทำแค่2 วัน เดี๋ยวนั่งสิได้เห็นหน้าเนาะค่ะ น้ำพอแล้วล่ะค่ะ เอาบ่รู้ว่าจะเห็นหน้าหรือเปล่า ลำบากกับกล่องมากเลยค่ะ วุ่นวายกับกล่องมากมาก ที่แรกว่าจะทำงาน3 มื้อค่ะ เพราะว่าเพิ่นจะเปิดสำหรับคนทำความสะอาดจะเปิด วัน พฤหัส แต่โรงแรมน่ะเปิดวันพุธ แต่คนทำความสะอาดน่ะไปวันพฤหัส ที่นี่ห้องบ่หลาย Wilaiguyก็เลย โอเค ไอ้นางหนึ่งก็มีลูก ไอ้นางหนึ่งก็ ยืนอยู่เลยว่าไอ้นางที่ว่าอยากเอาออกแหละ มัน มาบอกว่า โอ้ยข่อยไปล้มจักข่อยไปเฮ็ดอีท่าใดข่อยล้ม มีหยังประจำเลยค่ะ เพิ่นย้าน Wilaiguyจ่มเพิ่นเพิ่นก็เลยบอก ว่าเพิ่นนั่นไปย่างล้มแบบใดดอกเจ็บแขนปวดแขนว่าซั่น ก็เลยโอเคบ่เป็นหยังดอก เพิ่นนั่นมีหยังตลอด คันบ่หยุดก็มีหยังตลอดที่สิเป็น ก็เลยว่าโอเค ที่แรก Wilaiguyว่าจะเฮ็ดงาน3 มื้อก็เลยกะซั้นก็ เอาให้ไอ้นางอีกผู้หนึ่งคู่เพิ่นแหละ ผู้ละ2 มื้อคือกันหมด เอาไว้ คันไปลดงานเขาหลายก็อีกผู้หนึ่งก็ทำงาน ใช้ได้อยู่ คันไปลดงานเขาหลายเดี๋ยวเขาจะออกจั่งซี้นะคะ ก็เลยว่า เฮามาคิดอีกอย่างหนึ่งเฮาเป็นหัวหน้าคนเฮาก็ อย่า เห็นแก่โต อย่าเห็นแก่โตหลาย จริงๆแล้วบ่แม่นว่าเห็นแก่โตดอกค่ะถ้า Wilaiguyไปทำงาน โรงแรมมันก็สิได้สะอาดทุกมื้อ ถ้า Wilaiguyบ่ไป มันก็จะสภาพบ่ค่อยโอเค ห้องนงห้องน้ำที่เฮ็ดไว้สะอาดก็สิสกปรกอีกจั่งซี้นะคะ แต่ก็คือว่าแหละ ได้เฮ็ดงานนำกันแล้ว เฮาก็ต้องแบ่งงานกันไปจนถึงหน้าร้อน พอจั่งซั้นก็อีกอย่างหนึ่งก็เฮาสิบ่มีไผซอยถ้าเฮาเห็นแก่โตมากเกินไปพอเด็กน้อยมันไปเฮ็ดงานนี่ เสร็จแล้วก็จะห่อไว้แบบนี้เอาไว้เขาฟูเสร็จแล้วเฮาก็มาเฮ็ดเป็นแผ่นนะคะ ล้างมือก่อนค่ะทุกคนเดี๋ยวจะมานั่งคุยนะคะ สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วกับ Wilaiguyสะใภ้UK ค่ะทุกคนเป็นจังไดสบายดีกันหรือเปล่าคะ เพื่อนร่วมช่องนะคะ คุณเปรี้ยวที่สวีเดนเพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากให้วิไลนั่นเวลาเว้าคลิป เวลาทำคลิปให้วิไลเว้าช้าๆแน่เพิ่นว่าเออโอเค บางเทื่อกับวิไลก็เป็นคนที่ย่านแต่คนญาดเว้าค่ะ ก็เลยเว้าไปไวไวแต่ค่ะบางคลิปเว้าช้าๆก็โอเคมันก็น่าฟังเนาะค่ะ บางเทื่อ เวลาที่ว่าตั้งกล้องขึ้นมาวิไลจะบ่ค่อยถนัดปานใดใหม่ๆการทำคลิปนี่วิไลจะบ่ค่อยรู้เรื่องเลยอายกล้องเพราะวิไลเป็นคนที่บ่ค่อยถ่ายคลิปนะคะ ก็เลยจะเป็นแบบว่า จะเกร็งจะหยังจังซี่ตลอดเวลา แต่พอมาหลังๆพยายามจะจับกล้อง พยายามจะปากหน้ากล้องก็เลยเฮ็ดให้วิไลเริ่มคล่องขึ้นมาแน่ค่ะ แต่ถ้าสมมุติว่าหยุดเนี่ยก็คือกลับมาสภาพเก่าได้ค่ะ จะเป็นแบบบ่ถนัดคือเก่าจังซี่นะเพราะว่าปกติแล้ววิไลจะบ่ค่อยถ่ายรูปตัวเองบ่มั่นใจหยังประมาณนี้แหละ ก็ถ่ายนู่นถ่ายนี่แต่ว่าบางเทื่อก็เป็นคนที่บ่ค่อยถนัดเกี่ยวกับเรื่องนี้ปานใดแต่พอการที่ว่าทำ YouTube ก็เลยต้องพยายามเฮ็ดนะคะนั่นแหละ มื้อนี้ก็ไปทำงานมาเนาะค่ะ ก็ที่วิไลเว้าสู่กันฟังแล้วก็วิไลก็จะเฮ็ดพิซซ่าให้ลูกสาว วิไลก็ได้เบอร์เกอร์มาเนาะก็วิไลก็บ่ได้ถ่ายลงเบอร์เกอร์ไอ้เฟรนช์ฟรายค่ะ จากที่ทำงานเพราะว่าที่ทำงานเขาก็จะให้อาหารฟรีเฮาก็เลยได้อาหารฟรีแล้วทีนี้ก็เลยว่าผู้จัดการเป็นหยังคือไปรับพนักงานใหม่เนาะเพราะว่า พนักงานมันหลายอยู่แล้วทีนี้ก็เลยผู้จัดการว่าเพื่อสำหรับว่าเวลาคนใดบ่มาเจ้าจั่งสิมีคนซอยเจ้าอยู่ตลอดจั่งซี้นะคะก็พอดีก็โอเค มีพนักงานคนหนึ่งก็พอดีเพิ่นว่า Wilaiguyข่อยบ่ได้มาเด้ออาทิตย์หน้า เพราะว่าข่อยต้องไปเฮ็ดงานหม้องใหม่ แล้วก็ข่อยต้องไปสอบ เด็กน้อยคนนี้เพิ่นเป็นคนต่างประเทศคือกันเนาะค่ะ บ้านใกล้เรือนเคียงเฮาแหละก็บ่ไกลบ่ได้ไกล แต่เพิ่นก็มาอยู่นี่เพื่อจะเรียน เกี่ยวกับเรื่อง เขาเรียกว่าพวกยาพวกหยังจั่งซี้นะคะมาเรียน แล้วก็เพิ่นทำงานคิดว่าบริษัทส่งเพิ่นมาจั่งซี้นะ และทีนี้เพิ่นก็เลยบอกว่าเพิ่นก็สิมาเฮ็ดงานให้บางเทื่อก็อาทิตย์ละ2มื้อเพราะว่าเพิ่นต้องไปเฮ็ดงานในร้านอาหาร2มื้อคือกันวิไลก็เลยโอเคก็บ่เป็นหยัง แล้วพอดีมื้อนี้มี พนักงานใหม่เข้ามา ก็โอเคอยู่เพราะว่าเฮาบ่ต้องบอกอิหยังเพิ่นมากมายเพราะว่าเพิ่น ทำงานทำความสะอาดมาก่อนแล้วเพิ่นก็ยังเฮ็ดอยู่แต่ว่าเพิ่นก็มาเฮ็ดกับ Wilaiguy แค่เสาร์อาทิตย์จังซี่นะคะ ก็เลยคิดว่าเออก็โอเคอย่างน้อยเดี๋ยวหน้าร้อนลองเบิ่งคันหน้าร้อนนี่เปิดเต็มอาทิตย์นะมันก็จะยากแน่เพราะว่าส่วนมากก็จะมีแต่คน ทำงานแบบ บางวันบางหยังจังซี่นะบ่ได้เฮ็ดเต็มมื้อบางคนก็เฮ็ดแค่2มื้อบางคนก็เฮ็ดแค่3มื้อแล้วแต่จังซี่นะคะ และที่นี่ก็ เลยจะเป็นคือจะยากแน่ค่ะเป็นหน้าร้อนก็ต้องหาคนมาเพิ่มเพราะว่ามันก็ลำบาก Wilaiguy อีกบางเทื่อที่มันยุ่ง มื้อทุกคนนี่ที่เฮ็ดงาน ชั่วคราวนี่เป็นบางมื้อนี่ก็มาพร้อมกันถ้ามื้อใดที่บ่มาก็คือบ่มา Wilaiguy ก็ต้อง เฮ็ดอยู่ผู้เดียวแบบนั้นก็ต้องยากอีกนี่ก็เลยคิดว่าก็เลยบอกผู้จัดการว่าเจ้าหาคนที่สามารถเฮ็ดงานประจำได้บ่โดยที่บ่เลือกมื้อทุกคนเฮ็ดงาน4คนเลือกมื้อทุกคน Wilaiguy ก็เลยโอ้เนาะ ก็เลยว่าก็บ่เป็นหยังดอกเป็นหยัง ก็ว่าบ่เป็นหยังแต่ว่าที่ทำงาน Wilaiguy นี่เลือกได้ทุกคนเลือกได้ Wilaiguy ก็เลยงงว่าอะถ้าสมมุติว่าบ่มี Wilaiguy เฮ็ดน่ะ เลือกกันแบบนี้ไผจะทำงาน Wilaiguy ก็ยังงงอยู่ เพิ่นก็เลยรับคนมาเพิ่มนี่ตอนในระหว่างที่ Wilaiguy บ่อยู่เดือนหนึ่งเพิ่นก็วุ่นวายกันอยู่ วุ่นวายทั้งโรงแรมบ่สะอาดนั่นแหละจักเฮ็ดแบบใดกันแน่ก็บ่รู้คือกัน นั่นแหละก็ปล่อยไปค่ะบอกถึงว่าปล่อยไปบ่ ก็บอกอีกแหละ Wilaiguy ก็คิดแต่ว่าปล่อยไปอย่าเครียดปล่อยไปอย่าเครียดอะคิดอยู่จังซี่แต่เอาอีหลีพอเห็นอีหลีมันหงุดหงิดค่ะ เฮาเป็นคนที่เฮ็ดงานอีหยังจริงจังเนาะ Wilaiguy เฮ็ดงานอยู่หม้องใด Wilaiguy จริงจังแล้ว Wilaiguy ก็ บ่คิดว่าอยากเปลี่ยนสถานที่ทำงานไปบ่องหันไปบ่องนี้อยู่ตลอด Wilaiguy เป็นคนที่บ่มักแบบนั้นคือมันรู้สึกว่ากว่าเฮาจะชินกับสถานที่ที่เฮาทำงานมันก็ใช้เวลา Wilaiguy ก็เลยคิดว่าเออบ่กว่าบ่ค่อยอยากจะไปทำหม้องอื่นหม้องใหม่คันเฮ็ดตรงนี้ก็เฮ็ดไปจนกว่าเอาอีหลีจนกว่า สิรู้สึกว่าบ่มีงานเฮ็ดน่ะโอเคเดี๋ยวหาหม้องใหม่แต่เว้าแต่คิดแต่เว้าไปแล้วก็ตรงนี้มันก็มีตลอดแต่ว่าในช่วงระยะช่วงนี้เดือนกำลังเดือนมกราเนาะค่ะมกรากุมภางานมันก็จะน้อยจังซี่นะ เดี๋ยว Wilaiguy ก็อาทิตย์หน้า Wilaiguy อาจจะขอเฮ็ด คนเดียวแน่เพื่อให้สิได้ชั่วโมงหลายแน่เพราะว่าทำงาน3มื้อนี่ได้ชั่วโมงน้อยมากเพราะว่าพนักงานหลายเกินก็เลยได้ชั่วโมงน้อยมากก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวหาจังหวะหามื้อถ้ามื้อใดที่ มีมื้อที่ว่าสำหรับคนเดียว Wilaiguy ก็จะเฮ็ดคนเดียวเพื่อสิได้ชั่วโมงหลายขึ้นจังซี่นะคะเลิกบ่าย3แบบนั้น5ชั่วโมงก็ยังไคมื้อนี้ทำงานได้แค่3ชั่วโมงค่ะมาคิดอีกอย่างหนึ่งนี่เด้อข้อดีของ Wilaiguy ก็คือว่าดีที่ว่า Wilaiguy ยังเซฟยังเก็บอยู่บ่ได้ใช้อิหยังเกินไปจนบ่เหลือคิดว่าเออ เดี๋ยวก็ได้มาเดี๋ยวก็ได้มา Wilaiguyเป็นคนที่บ่คิดไว้ก่อนจั่งซี้นะคิดแต่ว่าถ้าสมมุติว่าอิหยังที่มันบ่ทันมาถึง Wilaiguyจะบ่คาดหวังมัน แต่ก็ให้มันมาอยู่ตรงหน้าเฮาก่อนจั่งซี้นะค่ะอิหยังก็ซ่างที่ต้องจ่ายหรือที่ต้องสิซื้อขนาดว่ามีงานแบบนี้ Wilaiguyก็ยังบ่ได้ไว้ใจจั่งซี้นะคะนั่นแหละค่ะสำหรับคลิปนี้ Wilaiguyก็มาเว้าสู่กันฟังส่ำนี้เดี๋ยวสิเฮ็ดพิซซ่าเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งว่าเป็นจั่งใดเนาะค่ะลูกสาวบอกว่าพิซซ่าแม่แซ่บกว่าพิซซ่าที่ว่าซื้อมาจากร้านค้า Wilaiguyก็เลยเออโอเคนั่นแหละค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย